สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับมินเพชรยนต์เช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตรถครอบครัวนะคะ SUV 5 ที่นั่งนะคะ ลูกค้ากับรถ Toyota CHR นะคะ ตัว 1.8 ตัว Hybrid High ตัวนี้บอกก่อนนะคะว่าได้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะโฉมปี 2019 นะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะได้มาอยู่ประมาณ 70,000 กว่าโลเท่านั้นเองที่สำคัญราคาเสนอขายอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้น สนใจคันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0824692496 ได้เลย หรือลูกค้าอยากเดินทางเข้ามาชมรถนะคะ ตัวจริงได้นะคะที่เพชรยนต์นะคะ สาขาที่ 3 สุวินทวงศ์ 46 นั่นเองนะคะสำหรับใครอยากได้รถ SUV 5 ที่นั่งแล้วก็สายสปอร์ตด้วยนะคะ ที่สำคัญได้ตัวท็อปสุดของรุ่น ป้ายแดงไม่ได้มีผลิตแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เพชรยนต์มีมานำเสนอให้ลูกค้า 1 คัน คันนี้นะคะ เป็นตัวสีขาวโฉมปี 2019 นะคะ คุณลูกค้าอย่างที่ลูกค้าได้เห็นนะ คือด้านหน้านะคะ ไฟแบบว่า Full LED นะคะ Light Guiding มาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะจริงๆเป็นสีขาวมุกนะคะ แต่ว่าอาจจะมีแสงไฟนะคะที่สะท้อนออกมานะคะทำให้สีอาจจะเพี้ยนไปนิดนึง แต่ถ้าใครอยากเข้ามาดูตัวจริงได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเดินทางเข้ามาชมได้ทุกวันนะคันนี้อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นตัวท็อปของรุ่นแล้วเนี่ยคือด้านหน้านะคะลูกค้ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แล้วก็ในส่วนของ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะมีมาให้แล้วดีไซน์นะคะ บอกเลยว่าดีไซน์สปอร์ตนะคะ ทรงแบบว่าไม่เหมือนใครสำหรับใครที่อยากได้รถสายสปอร์ตนะคะ และที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้านะคะ กับเครื่องยนต์เบนซินนะคะทำงานระบบเป็นหรือเรียกว่าระบบไฮบริดของตัว Toyota นั่นเองนะคะ ในส่วนของ กระจังด้านหน้านะคะ หรือว่ากันชนด้านหน้านะคะ ลูกค้าจะได้เป็นสีดำนะคะ สีดำตัดกับตัว กระจังด้านหน้าที่เป็นสีขาวนะคะ ของตัวรถโลโก้ด้านหน้านะคะ จะได้เป็นโลโก้สีฟ้าแบบนี้นะคะ ในส่วนของ body โครงสร้างของตัวรถนะคะ ก็คือเป็นตัวสปอร์ตทรงสปอร์ตเลยนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อด้านหน้าทั้ง 4 ล้อนะคะ ซ้ายขวาด้านหลังนะคะ ลูกค้าจะมีเล่นลวดลายเป็นซุ้มล้อแบบเล็กๆ แบบนี้นะคะ เพิ่มมิตินะคะ ให้กับตัวรถมากมากขึ้นและที่สำคัญลูกค้าล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงาแบบนี้นะคะ ขอบ 18 มาให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญในส่วนของกระจกปรับไฟฟ้า มาพร้อมกับสัญญาณเตือนให้นะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านข้างนะคะของตัวรถนะคะ ก็จะมีในลักษณะของการติดสเกิร์ตรอบคันนะคะ เล่นลวดลายเป็นสีดำนั่นเองนะ ในส่วนของภายในตัวรถนะคะ เดี๋ยวพาชมกันละกันนี่ ตัวนี้มีระบบ BSM นะคะลูกค้าตัวนี้นะคะจะเป็นระบบ เตือนนะคะ ขณะที่มีรถนะคะอยู่ด้านข้างหรือว่ามีรถอยู่ในมุมอับนั่นเองนะคะของ Toyota ภายในนะคะลูกค้าได้เป็นเบาะหนังหรือว่า สีดำแล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะแบบเป็นผ้ากำมะหยี่สีดำแดงแบบนี้นะคะ จะ มีลวดลายนะคะในตัว ของตัวไฮตัวนี้นะคะ เพิ่มมากขึ้นนี่นะคะภายในพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอสวยมากนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ หน้าจอตรงกลางนะคะ เชื่อมต่อ ระบบ เชื่อมต่อเส้นทางหรือว่าระบบเชื่อมต่อ T-Connect อะไรได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของ พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นแบบพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะด้านในได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นี่เองนะ มาดูในส่วนของด้านหลังของตัวรถนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะมีที่เปิดประตูนะคะ ด้านบนเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ ภายในได้เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังลูกค้ามีไฟสปอร์ตนะคะส่องแสงมาให้นะคะ สว่างไสวเลย คันนี้นะคะ ติดตั้ง scuff plate มาให้รอบคันอ่ะมาดูในส่วนของด้านท้ายของตัวรถหน่อย ด้านท้ายนะคะของตัวรถนะคะคันนี้ทรงสปอร์ตเรียบหรูอยู่แล้วนะคะ อย่างที่ใครอยากได้รถที่เป็นตัว เครื่องยนต์เล็กๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของอัตราความประหยัดน้ำมันนะคะคันนี้แน่นอนนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ ขึ้น 25 กิโลลิตรแน่นอนนะคะ ด้านหลังทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสปอยเลอร์ด้านหลังสเกิร์ตหลังนะคะ แล้วก็ในส่วนของสปอยเลอร์ด้านบนตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเล่นลวดลายดีไซน์นะคะ เฉพาะรุ่นนะคะ ด้านบนก็จะเป็นแบบครีบฉลามแบบ shark fin แบบนี้เลยนี่ที่สำคัญนะคะ ไฟท้ายสวยมากนะคะ ลูกค้านี่ ไฟท้ายนะคะ ครบถ้วนทะเบียนได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ กับตัว Toyota CHR ตัว Hybrid High นะคะคันนี้ท็อปสุดนะคะ ราคา 599,000 บาทนะคะ ลูกค้าผ่อนเริ่มต้นประมาณ 9,000 บาท เครดิตดีลูกค้าจัดฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของระบบนะคะ ด้านฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าสังเกตนะคะจะเป็นบุด้วยสีดำแดงนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ระบบ central lock นะคะ แล้วก็ กระจกปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ scuff plate รอบคันคันนี้นะคะ เบาะนะคะสามารถปรับระบบไฟฟ้าได้นะคะ ด้านฝั่งคนขับ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ ดีไซน์พิเศษเลยนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังนะคะ รูปทรงแบบนี้เลยนะคะ สวยมากคันนี้ใครหาอยู่นะคะ ห้ามพลาดต้องรีบเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ เป็น auto brake hold มีมาให้ระบบ push start มาให้เรียบร้อยนะคะ เลขไมล์อยู่ประมาณ 70,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ สนใจนะคะลูกค้าต้องรีบทักเข้ามานะคะ หรือลูกค้าอยากเดินทางเข้ามาดูรถได้ที่เพชรยนต์สุวินทวงศ์ 46 เปิดให้บริการทุกวันนะคะ หรือใครอยากดูรถรุ่นอื่น ๆนะคะ ที่ยังไม่ได้นำเสนอนะคะ รบกวนลูกค้านะคะ ทักเข้ามาได้หรือเดินทางเข้ามาได้เลย เปิดให้บริการทุกวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ติดตามช่องรถมือสองรถสวยย่านมีนบุรีกับมิ้นอยู่นะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รีวิวผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่ามิ้นจะพาไปดูรถรุ่นไหนที่เข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวติดตามเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ